เกร็ดน่ารู้คู่เกษตรไทยวันนี้นะครับพบกับผมโอ๊ตยโสธรครับ
ผมจ๋าเมืองคอนครับผม
ครับผมพี่จ๋าก็เราสองคนนะครับมีเรื่องราวที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเจอปัญหา
ครับ ครับ ครับ
นะครับต่างๆเนี่ยเรามาพูดคุยให้ฟังวันนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะมาคุยให้ฟังนะครับเป็นเรื่องของหนอน นะครับหนอนนะครับแบ่งออกได้คือหลักๆเลยนะครับคือเป็นหนอนอ่าที่เป็นหนอนกินใบ
ครับ
กับหนอนเจาะที่โคนนะครับวันนี้เราจะคุยเรื่องของข้าว
ครับ
ฉะนั้นหนอนที่เจอก็คือหนอนกอข้าว
อ๋อครับ
ครับแล้วก็แมลงบัว
ครับ
นะครับซึ่งอาการที่มันใกล้เคียงกัน
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นพอข้าวโตขึ้นมาก็จะเป็นหนอนม้วนใบ
ครับ
นะครับเราคุยเรื่องของอาการของหนอนเขาเรียกว่าหนอนกอข้าวก่อนพี่จ๋า
ครับ ครับผม
เท่าที่พี่จ๋าเจอมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาการครับ
อ่าถ้าหนอนกอข้าวเนี่ยถ้าถ้าที่เอ่อผมเจอมาเวลาออกออกพื้นที่มาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะว่าเอ่อสังเกตดูที่ใบข้าวนะฮะ
ครับ
ใบข้าวเนี่ยคือจะไม่ตั้งตรงเลยนะฮะใบข้าวมันจะม้วนนะฮะและเวลาเวลาเราเราเดินไปสำรวจแปลงดูนะฮะอ่าเราเราคลี่คลี่นะฮะทานทานโทษเด็ดเด็ดใบมาแล้วมันคลี่จะมีหนอนที่อยู่อยู่ทางข้างในอันนี้อันนี้คือหนอนม้วนใบ
ครับ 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 หนอนม้วนใบครับหนอนม้วนใบ
แล้วจะมีอีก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 หนอนหนึ่งนะฮะก็คือเวลาเราถอนต้นขึ้นมาปุ๊บก็จะมีหนอน
ครับ หนอนกอข้าวคือเราฉีกกอดูได้เลย
หนอนหนอนกอข้าวอีก ฉีกกอครับผมนั่นแหละฮะ
ครับนั่นคือของหนอนกอข้าวที่เราเจอ
ครับผม
นะครับแล้วก็ข้าวนะครับส่วนใหญ่เวลาปัญหาที่เราจะเจอเรื่องของหนอนกอข้าวถ้าเราไม่ได้มีสารนะครับในการป้องกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะเจอได้ตั้งแต่ช่วงข้าวเล็กๆเลย
ถูกต้องฮะ
หลังจากฉีดยาคุมไปนะครับดังนั้นในข้าวนะครับพออ่าเขาเรียกว่าอายุข้าวได้ประมาณสักเจ็ดวัน
อือฮึ ครับ
สิบวันเราจะเริ่มฉีดยาคุมข้าวแต่ถ้าหลังจากนั้นไปนะครับพอข้าวได้ประมาณสิบห้าวันเนี่ยข้าวกำลังสวยงามสมบูรณ์ยืนต้นได้
ครับผม ครับ ครับ
หล่อน้ำเข้าไปใหม่ๆข้าวกำลังจะแต่งตัวกำลังจะขึ้นงามนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หนอนกอข้าวจะเข้าทำลาย
ครับ
พร้อมกันกับบัว
ถูกต้องฮะ
นะครับขึ้นอยู่ว่าอะไรจะมาก่อน
อือฮึ
ลักษณะการทำลายก็เหมือนที่พี่จ๋าเกริ่นนำไปนะครับบอกว่าการทำลายก็คือจะเหมือนกันนะครับคือเข้าไปกินตรงไส้กลาง
ถูกต้องฮะ
นะครับโดยที่เราสามารถที่จะฉีกดูได้
ครับ
นะครับก็จะเห็นเป็นตัวหนอนตัวสีน้ำตาล
ครับ
สีดำๆนะครับหัวดำๆอยู่เจาะอยู่ตรงกลางครับพี่จ๋า
ครับครับ ใช่ใช่
นะครับส่วนแมลงบัวนะครับเวลาเขามาไข่ใส่ไว้แล้วเขาก็ทำลายกันก็คือเป็นหนอนบัวก็เจาะเหมือนกันนะครับ
ก็ทำลายต้นข้าวเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
เวลาทำลายแล้วเนี่ยปัญหาของข้าวนะครับพี่จ๋าก็คือทำให้ไม่สามารถที่จะแตกกอได้
ครับ ครับผม
ในลักษณะที่สมบูรณ์เพราะว่าต้นแม่เองโดนทำลายนะครับแล้วก็ทีนี้การที่จะต้นลูกจะแตกกอขึ้นมาใหม่เนี่ยค่อนข้างจะยาก
อือฮึ อือฮึ ครับ
นะครับนั่นคือการเข้าทำลายของหนอนกอถือว่าเป็นปัญหาเท่าที่พี่จ๋าออกพื้นที่มาเป็นปัญหาที่รุนแรงไหมพี่
รุนแรงค่อนข้างที่จะรุนแรงมากแล้วก็ถ้าเราไม่เอ่อการจัดการดีๆนะฮะจะ
ครับ
จะทำให้ผลผลิตของข้าวเนี่ยลดลงเกือบครึ่งหรือครึ่งเลยนะฮะครับผม
อืม นั่นคือปัญหาเรื่องของหนอนนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่พี่จ๋าเกริ่นนำมาแล้วก็คือหนอนม้วนใบ
ครับ ครับผม
ลักษณะอาการเป็นยังไงนะครับพี่จ๋า
หนอนม้วนใบนี่นะฮะคือจริงๆแล้วถ้าเราไปเดินสำรวจแปลงดูนะฮะ
ครับ
ก็สังเกตสังเกตดูดูได้เลยนะว่าต้นข้าวเนี่ยนะฮะก็จะมีใบเหลืองซีดนะฮะแล้วก็ใบเนี่ยจะม้วนลง
ครับ อ่านะครับตามชื่อของเขาเลยคือหนอนม้วนใบ
นั่นนะฮะ ครับผมถูกต้องฮะ
ครับ
ใบใบมันจะม้วนห่อห่อตัวหนอนนั่นเองนะฮะครับผมนั่นแหละฮะ
ครับ หรือบางทีนะครับสังเกตได้นะครับก็คือถ้าเราเดินลงไปตามแปลงข้าวนะครับก็จะเจอต้นข้าวใบข้าวเนี่ยโดนกัดกินเป็นขาวๆนะครับดูเป็นขาวๆขาวๆอยู่นั่นนะคือโดนหนอนอ่าม้วนใบกินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ถูกต้องฮะ อ่าฮะ ครับ ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำลายค่อนข้างจะรุนแรงเพราะว่าผลที่ตามมาพี่จ๋า
ครับ ครับ
นะครับในลักษณะการทำลายของหนอนกอขออนุญาตย้อนไปที่หนอนกอกระบัวก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ผลที่ตามมาก็คือข้าวไม่แตกกอ
ครับ
นะครับในเมื่อต้นแม่ต้นหลักเนี่ยไม่ได้ข้าวที่สมบูรณ์
อือฮึ
ต้องไปอาศัยรวงข้าวจากต้นลูก
ถูกต้อง
ต้นลูกก็คือที่แตกออกมาใหม่นั่นเอง
ครับ
นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้กำจัดการแตกออกมาก็โดนทำลายต่ออีก
ถูกต้องฮะ
นะครับส่งผลมาถึงช่วงที่ข้าวเขาเรียกว่าโตเจอหนอนม้วนใบทำลายอีก
ครับ ครับ
ผลผลิตเป็นไงพี่จ๋า
โอ้โหลดลงเลยฮะทีนี้
<laughs>
คือมัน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 จะส่งผลเป็นทอดทอดไปนะฮะครับผมเนี่ยแหละฮะ
ครับ
หลังจากที่คุณคุณโอ๊ตพูดไปเมื่อกี้นะฮะก็คือมันมันก็จะมีเอ่อการส่งผลไปมาถึงการแต่งช่วงที่ข้าวแต่งตัว
ครับ
แล้วก็จะทำให้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรช่อช่อของข้าวการแตกรวงออกมา
ครับ
มันก็ไม่ไม่ดีนะครับนั่นแหละฮะ
อ่าครับ พอข้าวช่วงยุประมาณสักหกสิบวันเนี่ยหนอนกอก็ยังทำลายอยู่
ฮะ ครับ
หากช่วงนี้ยังไม่หยุดนะครับหรือว่าบัวเขาทำลายอยู่ยังไม่หยุดเนี่ย
อือฮึ
ก็ส่งผลถึงผลผลิตอย่างแน่นอนครับพี่จ๋าครับ
ใช่ฮะใช่
นั่นก็คือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับหากว่าเจอปัญหาครับพี่จ๋า
ใช่ฮะ
ในเรื่องของบัว หนอนกอ
อืม
หนอนม้วนใบนะครับเข้าทำลายต้องรีบป้องกันและก็กำจัดตั้งแต่เนิ่นนะครับ
ครับผม
ในส่วนของบริษัทแม็กซาโก้เราเองเรามีผลิตภัณฑ์ตัวแม็กซาซ่า
ครับ
นะครับที่สามารถใช้นะครับพี่จ๋า
ครับ
ในการป้องกันนะครับคือฉีดพ่นก่อนที่จะเป็นตั้งแต่ข้าวเล็กๆนะครับจนไปถึงช่วงที่ข้าวเขาเรียกว่าข้าวโตกำลังแตกกอประมาณสักหกสิบวัน
ครับ ข้าวโตแล้ว ครับ
นะครับหรือว่าข้าวตั้งท้องจะออกรวง
ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะฉีดเพื่อที่จะป้องกันและก็กำจัดหนอนกอข้าวบัวและก็หนอนม้วนใบได้
ครับ ครับ
นะครับ เกร็ดน่ารู้คู่เกษตรไทยในตอนต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรรอติดตามชมนะครับ